สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับวันนี้เรามีเมนูไข่อร่อยๆมาฝากกับท่านผู้ชมอีกเหมือนเคยครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาทำลาบไข่ขยี้ทำแบบง่ายๆเลยครับเพราะว่าเราจะทำในกระทะออกมาก็จะน่าทานแบบนี้เลยนะครับผม มาดูวัตถุดิบหลักๆครับผมที่เราต้องเตรียมครับก็จะมีไข่ไก่ห้าฟองครับ หอมแขกซอยหนึ่งหัวนะครับผม ข้าวคั่วครับ พริกป่น น้ำมะขามเปียก น้ำมะนาว ใบโหระพา ผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งด้วยนะครับผมหั่นซอยให้เรียบร้อยนะครับ ไข่ไก่ห้าฟองครับตีใส่ถ้วยเตรียมเอาไว้ก่อนเลยครับใครที่ชอบเป็นไข่เป็ดก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผม เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณไม่ต้องเยอะนะครับ จากนั้นก็เกลี่ยนะครับให้ทั่วกระทะเลยครับกันไม่ให้ไข่ของเราติดกระทะนั่นเองนะครับผม น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเจียวได้เลยครับผม แล้วก็ทำการขยี้ไข่ได้เลยครับ ใส่ไข่ลงไปแล้วขยี้ไปมาครับจนกว่าไข่จะสุก ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผม จากนั้นก็ดับไฟเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการลาบในกระทะนี่เลยนะครับน้ำมะขามเปียกสองช้อนครับ น้ำปลา หนึ่งถึงสอง ช้อนครับ น้ำตาลทรายขาวครึ่งช้อนครับสำหรับท่านที่ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็จะใส่ผงชูรสผงนัวลงไปอีกสักหนึ่งช้อนชานะครับ หอมแขกซอยครับหนึ่งหัวครับผม ต่อไปเราก็จะใส่เป็นพริกป่นครับหนึ่งช้อนใครที่ชอบเผ็ดมากหรือว่าเผ็ดน้อยยังไงก็ใส่ได้ตามความชอบของเราได้เลยนะครับ ตามมาด้วยข้าวคั่วครับหนึ่งช้อนใครชอบมากก็เพิ่มเป็นสองช้อนได้นะครับ ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีครับผม เพิ่มความหอมขึ้นไปอีกด้วยใบโหระพาครับ น้ำมะนาวตบท้ายครับผมประมาณสักสองช้อนเนาะ ใครชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ก็ใส่ได้ตามความชอบได้เลยนะครับจากนั้นก็คลุกเคล้าเข้ากันอีกหนึ่งครั้งก็เป็นอันว่าเสร็จทานได้แล้วนะครับ ลาบไข่ขยี้ในกระทะนะครับ วันนี้ทำแบบง่ายๆเลยครับผมเสร็จสรรพพร้อมทานในกระทะไม่ต้องไปล้างหลายที่นะครับผมสะดวกสบายมากๆวิธีนี้ครับ ก็เป็นเมนูไข่อีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับตอนแรกผมก็ไม่เคยทานหรอกครับเมนูลาบไข่แบบนี้แต่พอได้ทำได้ทานแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยมันใช้ได้เลยก็เลยนำสูตรเนี้ยมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับหวังว่าวันนี้จะมีประโยชน์นะครับใครชอบก็ลองไปทำทานดูที่บ้านได้นะครับผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับหวังว่าวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับผมสวัสดีครับ